สวัสดีพี่น้องชาวแสงที่รักทุกท่าน สวัสดี MC และก็พี่ๆผู้ส่งสาร ขอบคุณสารอันงดงามค่ะ ของ Jummie jum ก็เป็นสาส์นภายในนะคะ สวัสดีเธอผู้เป็นที่รักของฉัน เธอได้รู้จักความเป็นอิสระของใจแล้วใช่ไหม เธอรู้สึกเป็นเช่นไร มันสดชื่น มันเบิกบาน มันไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายเลยใช่ไหม มันคือความสุข มันไร้ซึ่งความทุกข์ ไม่มีแม้แต่ความกังวลใดๆเลยใช่ไหม นั่นล่ะ คืออิสระของใจที่ไร้ความกังวล มันยอดเยี่ยมจริงๆ นี่แค่บางเสี้ยวเท่านั้น เธอสมควรที่จะได้รับความรู้สึกนั้นทุกวินาทีและลมหายใจของเธอ เธอทำเช่นไรและอย่างไรเล่า ฉันเข้าใจ เธออยู่ในโลกนี้ที่ต้องมีพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน หรือผู้เกี่ยวข้องเยอะแยะมากมาย มันก็เป็นธรรมดาที่มีการเกี่ยวพันกันทางด้านจิตใจ อารมณ์ และความรู้สึก แต่เธอจะวางใจอย่างไรเล่าให้มีอิสระทางใจ ในเมื่อโลกนี้คือมายา ทุกคนก็คือผู้ที่มาแสดงในบทบาทที่ตัวเองอยากจะเล่น เรามาเพื่อเรียนรู้ ทุกคนมีไทม์ไลน์ เมื่อถึงเวลาของเขา <coughs> ของใครก็ตามนั้น ขออภัยค่ะ รวมทั้งตัวเธอด้วยก็เท่านั้นเอง เมื่อเธอรู้อย่างนี้แล้ว เธอยังจะมีความห่วง ความกังวล และความทุกข์ใดๆเกี่ยวกับผู้อื่น หรือแม้แต่ตัวเธอเองอีกหรือไม่ ที่รัก หากจะมีใครไม่เข้าใจเธอก็ไม่เป็นไรหรอก เธอไม่ต้องไปกังวลใดๆเลย จงก้าวเดินตามทางของเธอ โฟกัสที่เธอเอง ปฏิบัติตัวเช่นเดิม เป็นตัวของเธอเอง ใช้ชีวิตให้มีความสุข ให้มีความสดชื่นแจ่มใส มีชีวิตชีวา เธอรู้ตัวเธอเองดีว่าอะไรเป็นอะไร อะไรสมควรไม่สมควร แต่หากจะมีใครเข้ามาให้เธอได้ช่วยเหลือ ก็จงช่วยเขาไป และหากจะมีอะไรมากระทบจิตใจ ก็จงระลึกว่า นี่คือบทที่จะมาให้เราได้เรียนรู้ หรืออาจเป็นบทหนึ่งของเราที่มีอยู่ในตัวเขา ที่มันผุดขึ้นมา เธอจะทำและจัดการกับมันเช่นไรเล่า เมื่อถึงตอนนั้นเธอจะรู้ด้วยสติของเธอเอง เธอจะเลือกเองว่า สมควรที่จะให้อะไรมาโลดแล่นกลางใจเธอ ความสุข ความทุกข์ หรือความกังวลเรื่องคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของเธอ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเธอเองก็ตาม เธอจัดการมันได้ด้วยตัวเธอเอง เธอมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ ฉันเชื่อในตัวเธอ และเธอก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเธอเองเช่นกัน เพื่อเพิ่มการมีศักยภาพนั้น ฉันขอให้เธอให้มันกลับมาที่กลางใจ มาคุยกับฉัน ฉันอยู่กับเธอที่นี่และตลอด ฉันคอยที่จะรับฟังเธอ เธอไม่ต้องกังวล บางทีฉันอาจจะตอบช้า นั่นคือ เธอต้องสงบเสียก่อน มันเข้ามาหาฉันบ่อยๆ แล้วเราจะได้พบและเจอกัน ด้วยรักจากฉันผู้อยู่ในใจเธอตลอดกาลและเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ